นะครับไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับ สำหรับมาตรการเยียวยาประชาชนวันนี้บ่ายผมจะมีการประชุมหารือเรื่องเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับ กับฝ่ายเศรษฐกิจว่าเราจะสามารถใช้งบประมาณต่างๆได้มากน้อยเพียงใดและในโครงการใดบ้างแต่โครงการที่เหลือค้างอยู่อันนี้คือโครงการเราชนะซึ่งยังคงทำต่อไปในขณะนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรา 33 นะครับโครงการอื่นที่จบไปแล้วก็จะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงได้คำตอบเร็วๆวันนี้นะครับ เราก็ต้องนึกถึงว่ารัฐบาลเรามีงบประมาณอยู่แค่ไหนอย่างไรนะครับเราไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณยังไงก็ต้องจัดหาให้จนได้นั่นแหละแต่ปัญหาด้วยวิธีไหนเท่านั้นเองนะครับว่าจะมีงบประมาณที่เพียงพอหรือไม่นะครับในสถานการณ์เช่นนี้ ทุกกรณีนะครับ ในการแพร่ระบาดต่างๆเพราะมีการสอบสวนต่างๆทุกกรณีไปนะครับ เรื่องต่อไปในกรณีบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดจำนวนมากกระทบกับการรักษาผู้ป่วย ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาติดมายังไงเขาคงไม่ได้ไปเที่ยวเตะที่ไหนมานะ ต้องเห็นใจเขาบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจที่ไปดูแลเรื่องด่านตรวจจุดสกัด ดูแลผู้ชุมนุมหรือดูแลในแหล่งที่มีการแพร่ระบาด เขาติดเชื้อมาเนี่ยก็ต้องเห็นใจเขาต้องดูแลเขา เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้สร้างภาระ ให้กับเขาอีกนะในเรื่องที่ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้คนจำนวนมาก นะลงไปดูแลใกล้ชิดกันอีกนะมันก็จะเป็นการแพร่เชื้อขยายกันต่อไปเราต้องรักษาบุคลากรทางการแพทย์ให้มากที่สุดนะครับให้ความสำคัญทางพยาบาลเขา นะครับดูแลเขานะครับพยาบาลเขามีมาตรการในการดูแลเขาอยู่แล้วในส่วนนี้นะครับ คนตกงานท่านก็เห็นว่าเราได้มีมาตรการหลายมาตรการออกไปท่านคงไม่ลืมนะครับว่าสิ่งต่างๆที่มาตรการออกไปก่อนหน้านั้นเป็นมาตรการที่ทำให้ รักษาการจ้างงานไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องดูแลนี้ต่อไปว่าจะทำไงกันดีนะครับในเรื่องเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น SFP ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จำเป็นต้องจัดเตรียมหางบประมาณเพิ่มเติมอีกจากงบประมาณที่เรามีอยู่เดิมนะครับอันนี้เป็นวิธีการทำงานของเรานะครับ สำหรับในเรื่องของการเข้าถึงวัคซีนวันนี้ผมก็ได้เร่งรัดไปก็ทราบว่าในส่วนของแอปพลิเคชันหมอพร้อมตัวสุข จะเริ่มให้ลงทะเบียนวันที่ 1 พฤษภาคม 64 นี้นะครับเนื่องจากต้องมีการเตรียมการมากพอสมควรในขณะนี้นะครับเพื่อให้เข้าถึงประชาชนทั้งประเทศให้ได้โดยเร็วนะครับ เดิมมาเอาข้อมูลจากผู้ที่เข้ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาลต่างๆทั่วประเทศมามันก็ได้จำนวนหนึ่งนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องหาเพิ่มเติมนะครับว่าคนทั้งประเทศเนี่ยมีความต้องการจะฉีดวัคซีนโดยความสมัครใจเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่ผมกราบเรียนก็คือในเรื่องของ แผนการจัดหายา พาวิพิลาเวียนะครับซึ่งวันนี้หลายคนก็เข้าใจว่าเราขาดแคลนนะครับ แต่รัฐบาลก็ได้จัดเตรียมแผนสำรองไว้ในการจัดหาไว้แล้วโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ยาพาวิลาเวียเนี่ย พาวิพิลาเวียเนี่ยจะต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าไม่ใช่ ยาที่ทานที่ กินแล้วเราจะป้องกันโควิดไม่ใช่นะครับ วัคซีนก็เป็นวัคซีนเพื่อ สร้างภูมิต้านทานในตัวเรา